ก็โอเคครับ อ่า ก็มาอยู่กับผมนะครับ กับเฮียตีพาแทง ในเกม The Great Icescape มา มาในเวลา bonus time นะครับ อ่า เวลา bonus time ก็จะมีกลุ่มคุยกันเนาะ อืม ยังไงก็กดลิงก์ใต้ล่างมาคุยกันได้ครับ เดี๋ยวมีมีบอกว่าเกมไหนแตกเวลาไหนก็ตามเข้ามาเล่นกันแล้วกัน อ่า ก็คืออันนี้ เรา จากคลิปที่แล้วเนาะ เราเราพูดไปแล้วว่าเราจะรอแม่ง auto เดียวเลย เออซัด auto เดียวเลย เนี่ย จัดไปเบาๆครับผม อืม เบาๆไป auto สามสิบเดี๋ยวดูทุนเรามาสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท อ่ะ จบแล้วจะได้หรือไม่ได้ ได้ก็พอ ไม่ได้ก็พอ เท่าทุนก็พอ อ่ะ เราเอาใจตัวเองไว้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว ยิ่งยังไงเล่นเล่นยาวไปเรื่อยๆ มันก็ เท่านั้นนะ เออ ถ้ามันจะได้มันก็ต้องได้ตั้งแต่ที่แรกนี่แหละ เออ มา จัดไป เนาะ ก็ น่าจะ เออ คลิปก็น่าจะเป็น แบบนี้แหละ เอา auto เดียวเลย มัน มันดีกว่า อืม ยังไง ยังไง โอ้ย ไม่แตก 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 อืม โอ้ย แตกไหม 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 แตกไปดิ แตกไปดิ โอ้โห นี่ชุดใหญ่ ชุดใหญ่ มา สีฟ้าคือคูณนะครับ สีม่วงคือหัวใจครับ หัวใจก็คือเหมือนแบบ ถ้ามันหมด มันหมด แล้วถ้ายังมีหัวใจอีกหนึ่ง มันก็ยังต่อในฟรี ฟรีเอฟรีโบนัสนี่อยู่ อืม แต่ถ้าหมดหัวใจศูนย์เลยก็คือจบ เรียบร้อย อ่า เปียะ เออ หัวใจมาอีกหนึ่ง อ่า ตัวคูณ ตัวคูณขึ้นไป คูณได้เท่าไหร่ คูณสามไปดี เออ เอาอีกไหม โอ้ย คูณมาอีก ครบปะวะ ครบสิบปะวะ แปดตัว เอ้ย ได้อยู่ อ่ะ เออ โอเค ชุดใหญ่ไฟพริบ อืม อืม เอาอีกไหม โอ้โห อันเนี้ย เนี่ยฮะ ไม่มีตัวเข้าหัวใจหมด โอ้โห เรียบร้อยเลย โอ้ย อะไรวะ ผู้ผ่าคูณสี่แล้วว่ะ โอ้โทโทเวนก็ไม่เก๊นะครับ หกหมื่นแปดพันบาท ทุนมาเท่าไหร่วะ ทุนมาแสนหนึ่ง แสนหนึ่งห้าพัน แสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท อ่ะ นะสิบห้าฟรีสิบห้า spin ยังไง จะแตกอีกไหม แตกอีกดิ มันจะแตกทีเดียววะ อ้าว อ้าว อย่าหายดิครับ อย่าหายสิครับผม นั่นแน่ นั่นแน่ อย่าเล่นอย่างนี้สิครับ <laughs> หาย หายาวเลยยายเคท่าไหนเนี่ย เออ แตกหน่อยดิ แตกหน่อยดิ ยังไงเออไม่ไม่ต่อเนื่อง อืม อ่ะ ก็ในเวลา bonus time เนาะ เออ ใครอยากเข้ากลุ่มมาคุยกันก็คลิกได้เลย ลิงก์ใต้คลิปนี่แหละ มา เดี๋ยวเรามาคุยกัน มีคุณบอกเกมไหนแตกเวลาไหน เราเข้าไปเล่นนั่นแหละ โอ้โอเค ก็นี่แหละ ประมาณนี้ เดี๋ยวเล่นแม่ง auto เดียวเลย ทีเนี้ย ก็เท่าไหร่ ทุนมา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็ได้มา สองแสนสี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่น ก็ ก็เกือบสามหมื่นอยู่นะ สองหมื่นเก้า อ่ะ ใน auto เดียวก็โอเคอยู่นะ เออ นี่แหละ จะได้มันก็ต้องได้ เออ โอเค ยังไงก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วย โอเค วันนี้ไปละ บ๊ายบาย อย่า